The Destination.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วเมืองไทย ของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 10 โมงนิด ๆ ทางช่องสถานีค่ะ 24 ชั่วโมง TNN24 ค่ะ และสำหรับ Guest Destination ของเราในวันนี้นะคะ เธอเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของผู้หญิงเก่งค่ะ ซึ่งแพรเองเนี่ยก็ยึดถือเป็นแบบอย่างด้วยเหมือนกัน แล้ววันนี้นะคะถือว่าเป็นเทปพิเศษอีกหนึ่งเทปค่ะ เพราะว่าเธอนั้นเนี่ยจะมาพาเรานะคะ ไปสัมผัสจุดประทับใจด้วยตัวของเธอเองเลย ว่าแต่จะเป็นที่ไหนนั้นแพรขออุบไว้ก่อนแล้วกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยใกล้เวลานัดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวแพรขอเดินทางไปหาเธอก่อนแล้วกันนะคะ ก่อนจะออกเดินทางนะคะ เราควรตรวจเช็คสภาพยางค่ะ ว่าอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกขาดหรือว่าดอกยางเนี่ยหมดสภาพหรือเปล่า รวมไปถึงนะคะ ตรวจเช็คลมยางเพื่อความปลอดภัยค่ะ เพราะหากว่ายางมีปริมาณลมยางที่อ่อนเกินไปนะคะ จะทำให้สิ้นเปลืองปริมาณน้ำมันมากกว่ายางที่มีปริมาณลมยางตามที่มาตรฐานกำหนดค่ะ การเลือกยางเนี่ยก็สำคัญนะคะควรเลือกให้เหมาะกับรถและก็การใช้งานค่ะ ส่วนตอนนี้เนี่ยแพลก็พร้อม รถก็พร้อม ยางก็โอเค เราออกเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะน้องแพรเป็นไงคะเดินทางไกลนะคะจากกรุงเทพ
ค่ะ โอ้ย ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่เดี๋ยวขอแนะนำคุณผู้ชมก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะคือคุณพิมพ์ใจ ลี้อิสสระนุกูลค่ะ ประธานกรรมการบริษัท อีโนเว รับเบอร์ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
Guest Destination ของเราในวันนี้เป็นนักธุรกิจหญิงในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ คุณพิมพ์ใจ ลี้อิสสระนุกูล ว่าแต่วันนี้จะพาน้องแพรวของเราไปยังจุดประทับใจที่ไหนบ้างล่ะคะ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ถึงโรงงานเลยค่ะวันนี้
ค่ะแต่งงไหมคะเข้ามาก็จะเจอโซนเส้นสีเขียวเจอทางม้าลายเต็มไปหมด
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะตอนแรกแบบงงมากทำไมมีหลายช่องทางจังเลย
นะคะ เรา
อันนี้คืออะไรอะคะพี่หมู
ใช่ค่ะ นี่คือเรากำหนดจราจรภายในของ
ค่ะ
ชาว IRC ด้วยกันนะคะก็เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรว่าเรา
อืม ค่ะ
ต้องเคารพกันระหว่างรถกับคนนะคะเส้นเขียวคือทางของรถ
อ๋อ ค่ะ
ทางม้าลายเป็นทางของที่เราจะเดินได้นะคะ
อืม
แล้วก็เราก็ต้องเดินตรงตามทางม้าลายเราจะไม่เดินตัดขวาง
ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะถือว่าเป็นเส้นของรถ จะเห็นไหมคะว่าเราจะมีประตูเขียนเลย
อืม ค่ะ
ประตูแห่งความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ก็พูดง่ายว่าให้ทุกๆคนตระหนักเลยว่าเมื่อก้าวจากนี้เดินผ่านประตูนี้เราต้องมีความปลอดภัยเสมอนะไม่ว่าเวลาใดๆ
อืม ค่ะ เน้นความปลอดภัยเป็นหลักอย่างนี้ใช่ไหมคะสำหรับโรงงานนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โหดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้สำคัญที่สุดค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้พี่หมูจะพาแพลวเดินชมโรงงานก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้มาท่อง IRC นะคะอันดับแรกคืออาคารวิทยานุสรณ์
ไปที่ไหนก่อนดีอะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อทางด้านนี้ใช่ไหมคะไปค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะนี่คืออาคารวิทยานุสรณ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นอาคารที่สร้างมาเป็นที่ระลึกของคุณวิทยาลิอิสานุกูลคือคุณพ่อดิฉันเองนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะเป็นอาคารที่สำหรับให้พวกเราทุกๆคนมารวมกัน
อืม
ทานด้วยกันมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ
อืมค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรในนั้นแล้วทำไมทุกคนจะมาร่วมกันที่นี่นะคะค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้ยดีเลยค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาดูนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องสมุดแล้วก็ห้องพักผ่อนของพนักงานนะคะ
ค่ะ
เวลาพักเนี่ยเราก็จะส่งเสริมเรื่องการอ่านแล้วก็การศึกษานะคะแล้วก็ในนี้จะมีหนังสือหลากหลายทั้งวรรณกรรมทั้งหนังสือทางด้านเทคนิคบ้างหนังสือท่องเที่ยวบ้างนะคะคือขอให้รักอ่านไว้ก่อน
อื ม ค่ะ อ๋อ
อันนี้สำคัญนะคะแล้วก็มานี่ก็จะเป็น
อืมค่ะ ค่ะ
คอมพิวเตอร์สำหรับใช้อินเทอร์เน็ต
อืม
นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจารย์ Google จะเป็นอาจารย์ยิ่งใหญ่ของเด็กรุ่นใหม่
ค่ะโอ้
นะคะ
search อะไรเจอทุกอย่างเลย
ใช่แล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
นี่ก็เป็นรางวัลต่างๆรางวัลจากกระทรวงแรงงานบ้างอะไรบ้างซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้ทีมแล้วก็เด็กๆที่เห็นก็ภูมิใจในบริษัทนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวต่อนะคะห้องต่อไป
ค่ะไปกันค่ะ
ค่ะนี่ห้องฟิตเนสค่ะนะคะ
มีห้องฟิตเนสด้วย ค่ะ
ก็พูดง่ายๆแล้วนะคะห้องนี้ก็มีไว้สำหรับให้พนักงานได้มาออกกำลังนะ
ค่ะ แสดงว่าพี่พิมพ์ใจเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกรายละเอียดถึงแบบลูกน้องทุกคนเลยใช่ไหม
คะ ใช่ค่ะเพราะว่า
มากๆเลยค่ะ
เหมือนกับว่าไงเรา hand in hand กันนะคะถ้าหากว่า hand in hand กันแล้วเนี่ยมือแข็งแรงกันทุกๆมือเนี่ยบริษัทก็แข็งแรงด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะ
โอ
อันนี้จากต้รงนี้เราจะมองเห็นนะคะ
ค่ะ
ทางไปนะคะจะเห็นต้นไม้ลายๆนู่น
อ่าตรงนู้นเลยใช่ไหมคะ
นู่นตามเส้นนู้นจะเป็นเมืองหลวงอยุธยาแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะนะคะIRC นี้เป็นร่วมทุนไทยญี่ปุ่นมา3ชั่วคนแล้วค่ะ
โอ้
ตั้งแต่ยุคของ คุณปู่คือคุณกนกลี้อิสสระนุกูลนะคะ
ค่ะ อืม
กับมิสเตอร์ไอจิอิโนเวนะคะ
คือนี้ใช่ไหมคะ
ดิฉันก็จะเรียกว่าคุณปู่อิโนเวนะคะ
ค่ะก็คือชื่อของโรงงานนี้ก็คือมาจาก
ชื่อของอิโนเวนามสกุลนี้นะคะค่ะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นคุณพ่อดิฉันคือคุณวิทยาลี้อิสสระนุกูลก็ท่านที่เป็น
นามสกุล ค่ะ
อนุสรณ์ของอาคารนี้นะคะ
อื
ค่ะ
ม
ก็ generation ของดิฉันก็เป็นรุ่นที่ 3 ก็จะ
ค่ะ รุ่นที่สาม
คู่กับลูกชายของมิสเตอร์เอสอิโนเวซึ่งเธอยังมีชีวิตอยู่แต่
ค่ะ
88 แล้ว
อืมโอ้โหเรียกว่าเป็น
นะคะ
3G ของจริงเลยใช่ไหมคะอืม
3 ใช่ใช่ค่ะ เราต้องลุ้น 4G และ 5G ต่อนะคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่าต้องมีอย่างแน่นอนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหที่โรงงานพี่หมูนี่เหมือนกับว่าได้ทำงานอยู่กับบ้านเลยนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะโอ้ยวันนี้ดีใจมากเลยได้มาเที่ยวชมโรงงานพี่หมูด้วยเอ๊ะแต่ว่าพี่หมูจะพาแพทและคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจากนี้ไปเราก็จะไปอยุธยากัน
ไปที่ไหนดีอะคะ อ๋อ
กรุงเก่า
ที่เรามองเห็นวิวไกลๆตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะกรุงเก่าที่มีวัฒนธรรมไทยที่ สูงค่าแล้วก็มีความอบอุ่นอยู่ข้างในใจ
ค่ะ อื
ค่ะเดี๋ยวเราไปกันนะคะ
ม ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปยังไงกันดีคะพี่หมู
ค่ะ เดี๋ยวไปรถพี่แล้วกัน
โอ้ย
ประหยัดน้ำมันไปด้วยกันค่ะนะคะ
ดีเลยใช่ค่ะโอ้โหต้องสนุกอย่างแน่นอนเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะนะคะค่ะ
ไปค่ะ
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
พี่หมูคะนอกจากเป็นประธานกรรมการบริษัทแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าพี่หมูยังรับผิดชอบในส่วนอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมคะมีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะก็จะมีอันที่เป็นไฮไลท์ของปีที่แล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องการร่วมงานกับกรมราชทัณฑ์นะคะผู้ต้องขังหญิงที่อยู่ที่นั่นเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงลูกสาวเราเหมือนกันที่เรารักลูกสาวมากเลย
อืม
ก็ถ้าหากว่าสามารถจะคืนลูกสาวที่ดีให้พ่อแม่เขาได้เนี่ยเราคงจะดีใจในชีวิตเลยเป็นแรงบันดาลใจสร้างโครงการCSR
ค่ะ
อย่างยั่งยืน
ค่ะ
ทางบริษัทก็จะสร้างอาคารอเนกประสงค์เพื่อใช้ในการฝึกงาน
อืม
ในโครงการก็จะฝึกงานให้กับผู้ต้องขังเลยเพื่อที่ว่า เขาจะได้มีศักยภาพในการเข้าตลาดแรงงานหลังจากพ้นโทษ
ค่ะ พี่หมูเป็น working woman ตัวจริงเลยนะคะแล้วก็ยังมีจิตอาสาที่ช่วยเหลือสังคมอีกด้วยนี่น่านับถือมากๆเลยค่ะเอ๊ะว่าแต่ทำงานหนักแล้วก็ช่วยเหลือสังคมขนาดนี้มีเวลาไปเที่ยวบ้างไหมคะเนี่ย
โอ้ย เวลาทำงานเนี่ยทำแล้วทำลุยทำจริงเลย
อืม ค่ะ
คือเรียกว่าพุ่งไปเลยกับสมาธิกับงาน พอมีเวลาที่จัดได้นะ
ค่ะ
ก็จะตรงเข้าอยุธยาเลย
อ๋อ
แล้วก็เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เราหลงไหลด้วยอะฮะถึงได้ทำให้เรามาตั้งสถานที่ทำงานก็ใกล้
ค่ะอืม ค่ะ แต่จริงๆแล้วคือไม่ได้เป็นคนจังหวัดอยุธยาใช่ไหมคะอืม
ๆไม่ใช่เลยค่ะเป็นคนกรุงเทพเลยสำหรับที่จะไปเนี่ยวันนี้อยากจะพาไปเลยก็คือวัดธรรมาราม
ค่ะ อืม วัดธรรมาราม
นะคะ
หลังจากที่ไปเยี่ยมชมบริษัท อินโนเว รับเบอร์ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ก็ออกเดินทางไปยังจุดประทับใจแรกกันเลย ที่วัดธรรมารามค่ะ
ตรงนี้คือตรงส่วนไหนของวัดอะคะ
ค่ะนี่คือพิพิธภัณฑ์พระมหาอุบาลีนะคะ
อ๋อ
โอ้ พระอุบาลีมหาเถระนะคะเพิ่งจะเปิดเอาเดือนที่แล้วนะคะยังเห็นถ้าดูนี่ป้ายยังแบบเป็นป้ายพลาสติกชั่วคราวอยู่เลยเนาะ
ค่ะ อืม ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ
ยังร่องรอยการก่อสร้างยังเห็นอยู่นะคะเรียกว่าแกะกล่องเลย
อืม ค่ะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อเข้ามาในพิพิธภัณฑ์พระอุบาลีมหาเถระ ก็จะพบกับรูปหล่อพระอุบาลีมหาเถระตั้งอยู่ทางเข้าด้านหน้า เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้มากราบไหว้ขอพรค่ะ
สวัสดีค่ะต้องขอแนะนำอาจารย์สามิตรนะคะน้องแพรวค่ะอาจารย์สามิตรจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ
ของพิพิธภัณฑ์นี้เลยนะคะเดี๋ยวเชิญอาจารย์เลยนะคะ
อืม ดีเลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อ 260 ปีนะครับ พระบาลีมหาเถระท่านเป็น เจ้าวาดอยู่ที่วัดธรรมารามแห่งนี้นะครับ ซึ่งตรงกับสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับเมื่อพ.ศ. 2294 นะครับ ทางลังกาเนี่ยไม่มีพระเหลืออยู่เลยนะครับถูกนักล่าอาณานิคมฆ่าตายหมดนะครับ ทางนั้นทางลังกาได้ส่งทูตเข้ามาขอพระนะครับก็พอดีพระบาลีเนี่ยเป็นคนที่เก่งในพระไตรปิฎกแล้วก็พระธรรมวินัยเคร่งครัดที่สุดนะครับ พร้อมกับพระอริยมุนีอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่ง เป็นรองเจ้าอาวาสแต่ก็เป็นระดับชั้นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับ ท่านเดินทางไปลังกาเนี่ยใช้เวลา5 เดือน 4 วันนะครับแต่ในนี้เราจะย่อเหลือแค่7 นาทีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเชิญชมเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีมากนะคะได้สาระทุกอย่างได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเข้าใจลึกซึ้งมากเลยค่ะค่ะ
ดีมากนะ
ค่ะลุ้นไปด้วยเลยนะคะว่าเมื่อไหร่จะเดินทางถึง
ใช่ค่ะ
พระบาลีมหาเถระนะครับท่านตากตามมากับการลงเรือมาทั้งหมด5 เดือน 4 วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยัง ต้องเดินด้วยเท้านะครับด้วยเดินด้วยเท้าอีก2 เดือนเศษนะครับจากท่าเรือมาที่เมืองแคนดี้เนี่ยใช้เวลาอีก2 เดือนเศษนะครับรวมเวลาแล้วท่านเดินทางเนี่ยทั้งเรือทั้งเดินเท้าเนี่ยเกือบ8
7 เดือน 8 เดือน
เดือนนะครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์สานิตมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะเกี่ยวกับการกลับมาช่วยให้ทางศรีลังกาเนี่ยมีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ ยินดีครับ
ค่ะนะคะค่ะก็มีที่อื่นที่ต้องดูต่อนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะค่ะ
ค่ะ ไปกันค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะสวยไหมคะหอไตรอันนี้
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ค่ะเป็นหอไตรที่พระพุทธเจ้าหลวงบูรณะถวายในหลวงรัชกาลที่4นะคะ
อืม อ๋ออืม
ค่ะถ้าดูให้ดีนะคะจะเห็นตราจปรของรัชกาลที่5นะคะ
ค่ะ อ๋อก็คือท่านได้มาบูรณะเอาไว้ใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อที่จะถวาย
ใช่ค่ะ กุศลให้กับรัชกาลที่ 4ใช่ค่ะค่ะแล้วถ้าหันไปอีกนะคะเราก็จะพบเห็น
รัชกาลที่สี่อืม ค่ะ อืม
พระเจดีย์ของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะคะ
นี่คืออะไร อ๋อ
เห็นไหมคะตรงนี้จะเป็น
ค่ะ
ด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาที่แคบมากแคบที่สุดเลย
อืม อ๋อตรงนี้คือถือได้ว่าแคบที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าจะ ใช่ค่ะถ้าจะคิดสมัย
ค่ะ
กรุงแตกนะคะก็จะเป็นจุดที่กองทัพของพระเจ้ากรุงหงสาเนี่ยมาตั้งค่าย
ค่ะ อืม
พอข้ามไปเนี่ยแม่น้ำแคบอย่างนี้เนี่ยจะโจมตียังไงก็โจมตีง่าย
ค่ะ
ก็เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์แข็งของข้าศึกล่ะเดี๋ยวเราจะมีอีกที่นึงนะคะที่เป็นคุ้งน้ำเจ้าพระยาที่เป็นสามแยกเดี๋ยวตรงนั้นจะน่าตื่นเต้นตระการตาเหมือนกันใช่ค่ะ
อ๋อ จริงเหรอคะโอ้โห
เดี๋ยวเราไปต่อกันไหมคะ
ไปค่ะพี่หมู
ค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
คุณเคยสัมผัสความประทับใจแบบนี้ไหม The Destination รายการท่องเที่ยวรายการเดียว ที่จะพาคุณไปสัมผัสจุดประทับใจของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการ อย่าลืมแพ็คกระเป๋าแล้วมานั่งหน้าจอกัน แล้วคุณล่ะประทับใจที่ไหน
The Destination.
ค่ะ
วัดพนัญเชิงเนี่ยเป็นวัดที่ มีความสำคัญทั้งกับคนไทยและคนจีนเลยนะคะ
อ๋อ
คนจีนก็จะบอกว่าวัดของซัมปอกง นะคะ
ค่ะซัมเปากง
ใช่ซัมปอกงนะคะ
อืม
ก็มาจากว่า หลวงพ่อวัดพนัญเชิงเนี่ย
ค่ะ
จะมีชื่อตามภาษาจีนว่าซัมปอกง
อืม
นะคะ แล้วก็จริงๆชื่อวัดพนัญเชิงก็เพี้ยนมาจากชื่อเดิมคือ วัดพระนางเชิญ
อ๋อ
ต้องพระนางเชิญนะคะ
พระนางพระนางเชิญเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ชอบที่จะออกไปเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
ตรงวัดพนัญเชิงตรงริมน้ำเจ้าพระยาที่วัดพนัญเชิงเนี่ยตลิ่งตรงนั้นสวยมากนะคะแล้วก็
ค่ะ
อากาศดีลมสบายแล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับได้พักผ่อนนะคะ
อืม ค่ะ
จากวัดธรรมารามก็มุ่งหน้าตรงไปยังจุดประทับใจต่อไป นั่นก็คือ วัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าของวัดพนัญเชิงแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
วัดพนัญเชิงเป็นวัดเก่าแก่สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าเจ้าชายสายน้ำผึ้ง
ค่ะ อ๋อ
นะคะก็พูดง่ายว่าเมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งสร้างอันนี้ก็เป็นที่ระลึกของเจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก
ค่ะ อืม
นะคะ ก็จะมีเรื่องราวตำนาน พอสมควรกับที่มาของวัดนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ วันนี้คนเยอะหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่ามีผู้มีจิตศรัทธาเข้ามาขอพรท่านนะคะ
อืม ค่ะคือส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่คือก็มาห่มผ้าพระด้านในใช่ไหมคะแล้วองค์พระที่เราเห็นอยู่องค์ใหญ่ๆตรงนี้นี่คือเป็นพระอะไรอะคะพี่หมู
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะพระพุทธไตรรัตนนายกนะคะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองอยุธยาเลยเป็นพระทองคำใหญ่ที่สุดนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืมใหญ่จริงๆค่ะ
ค่ะ จริงๆค่ะแล้วก็
อืม
จะมีอีกพระนามของท่านคือซัมปะกงนะคะ
ค่ะ อ๋อ
นอกจากจะชาวอยุธยาเคารพมากแล้วเนี่ยชาวจีนในประเทศไทยเนี่ยหลายท่านนะคะ
ค่ะ อ๋อก็เดินทางมาที่นี่
เดินทางมาเพื่อกราบเคารพท่านใช่ค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้
ตอนนี้ด้านในเริ่มว่างแล้วล่ะค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าผู้มีจิตศรัทธาเริ่มซาแล้วเรามีสิทธิ์เข้าไปละนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในดีกว่านะคะไปค่ะ
ค่ะนะคะ
พระพุทธไตรรัตนนายก ชาวบ้านนิยมเรียกว่าหลวงพ่อโตค่ะ ส่วนชาวจีนนิยมเรียกว่าซัมปอกง เป็นพระพุทธรูปนั่งที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในปัจจุบัน เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านจังหวัดอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ
เราก็จะเห็นนะคะ ความวิจิตรขององค์หลวงพ่อท่าน ค่ะ
ค่ะ ใหญ่และสวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะงดงามมากแล้วก็จะสัมผัสด้วยว่ามีเมตตาบารมีแผ่มาถึงที่เราด้วย
อืม ค่ะ อืมซึ่งส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ยคือจะมีการห่มผ้าพระใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็จะมีการห่มผ้าพระเพื่อสะเดาะเคราะห์แล้วก็เพื่อให้มีมงคลนะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่รู้สึกจะอยู่ด้านนู้นจะมีหลวงพ่อ จะขอหลวงพ่อท่านช่วยื
ค่ะ อ ม
อำนวยพรให้นะคะ
หลังจากที่กราบไหว้ขอพรกันแล้ว หลวงพ่อก็ได้ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย งานเนี้ยอิ่มบุญเต็มที่เลยนะคะน้องแพรว
ตรงนี้คืออะไรคะพี่หมู
ค่ะ นี่คือตำหนักของพระนางสร้อยดอกหมากนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ก็
ค่ะ
พระนางเจ้าสร้อยดอกหมากก็เป็นเจ้าหญิงจีนนะคะ
ค่ะ
ณจุดนี้จะเป็นจุดที่เจ้าชายสายน้ำผึ้งจะมารับื
ค่ะ อ ม
เจ้าหญิงสร้อยดอกหมากนะคะเมื่อเรือมาถึงที่นี่ปุ๊บเจ้าหญิงสร้อยดอกหมากท่านก็รอจนกว่าเจ้าชายสายน้ำผึ้งจะมารับท่านนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืม
แต่บังเอิญเกิดเหตุอันใดไม่ทราบเจ้าชายสายน้ำผึ้งไม่สามารถเดินทางมาได้ทันเวลา
ไม่ได้มา ค่ะ
นะคะท่านก็รอจน ไม่ทานน้ำไม่ทานข้าว
เหมือนตรอมใจใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนตรอมใจแล้วก็ท่านก็เลยสิ้นพระชน
อ
ก็เลืยจุดนี้เป็นจุดที่ท่านสิ้นพระชนนะคะแล้วก็เลยสร้างวัด
ม ค่ะ ค่ะ
วันชื่อจริงๆก็เป็นวัดพระนางเชิง
พระนางเชิงแล้วก็เพี้ยนมาจนเป็นวัดพนัญเชิงในปัจจุบันนั่นเอง
ค่ะ เป็น ใช่แล้วค่ะค่ะ
เอามาไหว้พระเสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็มาเดินเล่นริมน้ำได้บรรยากาศสบายๆอีกแบบหนึ่งช่วงเย็นๆ
ค่ะ นะคะถ้าน้ำตรงนี้จะค่อนข้าง มีความถี่หน่อยนะคะคนขึ้นลงเยอะเรือ
เป็นเรือข้ามฟากเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะฝั่งนู้นก็ค่อนข้างเจริญนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราผ่านไปตรงนั้นจะมีที่ขายขนมปังเลี้ยงปลานะคะ
อืม
โอ้โหปลาที่นี่เชื่องมากเลย
เหรอคะ
ค่ะ บางทีก็จะสามารถหยอดขนมปังในเข้าไปที่ปากเขาได้เลยอ่ะ
โอ
เหมือนกับเขาไม่กลัวคนเลย
้ ไม่งับมือเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สำคัญคือเราก็กลัวเหมือนกันเนาะแต่เรารีบปล่อย
เรา ปลาไม่ได้กลัวเราแล้วตอนนี้เราจะเป็นกลายเป็นกลัวปลาแทนโอ้โห
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
นู่นค่ะ เยอะมาก
เขา เขาแบบคุ้นเคยกับเรามากเลยค่ะ
ค่ะ มีทั้งนกทั้งปลาเลย
นี่ค่ะ ใช่
จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งในวัดพนัญเชิงวรวิหารที่น่าสนใจ เพราะมีผู้มีจิตศรัทธาที่มาทำบุญที่วัด มักจะมาให้อาหารปลากันที่นี่ โอ้โห ดูสิคะ ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ
และพิเศษสำหรับแฟนๆ รายการ The Destination ค่ะ เพราะมีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราด้วยค่ะคำถามของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอมอบหน้าที่ให้พี่หมูเป็นคนถามแล้วกันค่ะ
ค่ะ คำถามนะคะวัดพนัญเชิงเป็นวัดที่สร้างขึ้นจากตำนานรักของท่านใดคะ
พิมพ์ D1 นะคะ ถ้าตอบว่าเจ้าชายสายน้ำผึ้งและพระนางสร้อยดอกหมาก หรือว่า D2 ถ้าตอบว่าพระมหาธรรมราชาและพระศรีสุริโยไทยค่ะหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่ง SMS มาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใครที่ตอบถูกนะคะ ก็รับของที่ระลึกจากทางเราไปเลย พี่หมูคะวันนี้นะคะรู้สึกว่าเราเต็มอิ่มมากๆเลยค่ะ ได้เรียนรู้ทั้งเรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะ ที่วัดธรรมาราม แล้วก็มาที่วัดแห่งนี้เนี่ยได้ชมองค์พระองค์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอยุธยาอีกด้วย แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ อยากให้พี่หมูค่ะฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ ให้ออกมาท่องเที่ยวว่าถ้าเกิดเขาออกมาท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างค่ะ
ค่ะจังหวัดอยุธยานะคะนอกจากจะเป็นมรดกโลกแล้วนะคะเรายังมีสมญาเป็นเวนิสแห่งประเทศไทยนะคะห่างจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองนะคะใช้เวลาแค่นี้จาก30 นาทีจากสระบุรี อาหารอร่อยมากนะคะแล้วก็เรียนตรงๆเลยว่าวัดวาอารามศิลปะต่างๆที่เป็นคุณค่าของเราเนี่ยอยู่ที่นี่เยอะมากนะคะ ถ้าสามารถจะมีเวลามาดูคุณค่าเหล่านี้ดิฉันคิดว่าเวลาสัก ไม่กี่ชั่วโมงต่อ ครั้งที่มาเนี่ยทำให้เรากลับไปแล้วสดชื่นค่ะแล้วก็
ค่ะ
ตระหนักถึงสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างมา ก็ขอเชิญนะคะ
ค่ะและวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่หมูมากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณพิมพ์ใจลี้อิสสระนุกูลค่ะ ประธานกรรมการบริษัท อินโนเว รับเบอร์ ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เวลาในรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางของเราก็หมดลงแล้วละค่ะ กลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 10 โมงนิดๆทางช่องสถานีค่ะ 24 ชั่วโมง TNN24 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพาแล้วก็พี่หมูต้องขอลาคุณผู้ชมไป พร้อมกับภาพบรรยากาศริมน้ำสวยๆแบบนี้ค่ะอ้อและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย